นกแอร์ คือสายการบินประหยัด บริหารงานโดยบริษัทสายการบินนกแอร์ จำกัด ซึ่งมีบริษัทการบินไทย จำกัดเป็นผู้ถือหุ้น
เจ็ด พี Marketing Mix P Product ประกอบด้วย ผลประโยชน์หลักของสายการบินนกแอร์ ได้แก่ เส้นทางครอบคลุม สิบเจ็ด เส้นทางในประเทศ และ ห้า เส้นทางระหว่างประเทศ โดยเป็นสายการบินราคาประหยัดที่มีเส้นทางการบินครอบคลุมภูมิภาคในประเทศ เส้นทางภายในประเทศ ภาคกลาง ดอนเมือง ภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็น เชียงราย เชียงใหม่ น่าน แม่สอด พิษณุโลก
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดรธานี สกลนคร อุบลราชธานี ภาคใต้ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่
เส้นทางข้ามภาค เชียงใหม่ อุดรธานี เส้นทางระหว่างประเทศ ประเทศจีน หนานหนิง เจิ้งโจว หนานจิง ประเทศอินเดีย ไฮเดราบาด มุมไบ ผลิตภัณฑ์พื้นฐาน หรือผลิตภัณฑ์ที่แท้จริง อากาศยานของนกแอร์และเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงของเรา จะเติมเต็มประสบการณ์การบินของคุณ ด้วยความปลอดภัยและความสุขไปยังจุดหมายปลายทางของคุณ
ปัจจุบัน นกแอร์มีเครื่องบินประจำการในฝูงบินเป็น Single Type Aircraft นั่นคือ โบอิ้งเจ็ดสามเจ็ดขีดแปดร้อย จำนวน สิบสี่ ลำ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ที่นั่ง
นกแอร์เป็นชื่อที่ง่ายต่อการจดจำ เป็นชื่อที่สื่อถึงความเป็นมิตร และเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพการเดินทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นชื่อที่ย้ำความเป็นไทยอย่างแท้จริง
เครื่องหมายการสินค้าของสายการบินนกแอร์ มีลักษณะเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ โดยการออกแบบโดยใช้ภาพปากนก เครื่องหมายการค้านี้เน้นความเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย เครื่องหมายการค้าของนกแอร์มักจะเน้นความสะดวกสบายและความเป็นกันเอง ซึ่งทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความสนุกสนานและบริการที่ดี ผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง ถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัม ที่นั่งกว้าง สามารถเลือกที่นั่งบนเครื่องได้ด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ รับนกพอยท์เมื่อเป็นสมาชิกนกแฟนคลับ
ผลิตภัณฑ์เสริม เรานกแอร์ สำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรโดยสารประเภทนกแม็ก และสมาชิกนกแฟนคลับระดับนกสไมล์พลัส ที่เดินทางกับสายการบินนกแอร์ ณ ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง ทุกท่านจะได้สัมผัสกับอาหารสุดอร่อยหลากหลายเมนู พร้อมเครื่องดื่มให้คุณได้อิ่มท้องก่อนการเดินทาง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปได้ นกแอร์ ในฐานะสายการบินของคนไทย ได้วางยุทธศาสตร์ใหม่ในการดำเนินธุรกิจ โดยวางตำแหน่งทางการตลาดให้นกแอร์ก้าวสู่ความเป็นสายการบินพรีเมียมแอร์ไลน์ที่ยังคงความคุ้มค่า แต่สามารถตอบสนองทุกความต้องการในการเดินทางได้ นอกจากนี้ สายการบินนกแอร์ยังได้บริหารจัดการชั่วโมงการปฏิบัติการบินใหม่ ทำให้มีสถิติมาตรฐานการตรงเวลาเกินกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ซึ่งสูงกว่ามาตรฐานเฉลี่ยทั่วโลก การกำหนดราคาและการจัดการรายได้ ปัจจุบันช่องทางการจำหน่ายตั๋วเครื่องบินมีหลากหลายมากขึ้น ผู้โดยสารสามารถเลือกจองได้ตามสายการบินโดยตรง หรือจองผ่านบริษัทตัวกลางหรือเว็บเอเจนซี่ท่องเที่ยวต่างๆ บางครั้งการจองผ่านบริษัทตัวกลางหรือเว็บไซต์เอเจนซี่ต่างๆ อาจได้ราคาดีกว่าการจองกับสายการบิน หรือบางช่วง การจองกับสายการบินก็ได้ราคาที่ดีกว่าการจองผ่านเอเจนซี่และตัวกลางต่างๆ ค่าโดยสารแบบแยกบริการเสริม คือ การจำหน่ายตั๋วเครื่องบินในราคาพื้นฐานที่ไม่รวมบริการเสริมต่างๆ ซึ่งผู้โดยสารสามารถเลือกจ่ายเพิ่มตามความต้องการใช้บริการ เช่น การเลือกที่นั่ง การขนกระเป๋า หรือบริการอื่นๆที่ไม่รวมในราคาพื้นฐาน ค่าโดยสารแบบรวมบริการเสริม คือ การจำหน่ายตั๋วเครื่องบินในราคาที่รวมบริการเสริมต่างๆไว้แล้ว ซึ่งจะช่วยให้ผู้โดยสารไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายแยกต่างหากสำหรับบริการเสริม
Welcome to Nok Air หนึ่งสองสาม Book and บิน ไม่ต้องงงค่ะ วันนี้นกแอร์จะมาสอนการบินแบบง่ายๆ ที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคน พ่อแม่ อ้าว มายังไงล่ะลูก นกไลท์เหมาะกับนักเดินทางชิวๆ ไม่โหลดของหิ้วขึ้นเครื่องได้ตั้งเจ็ดกิโล บินเบาๆ ราคาเบาๆ สดชื่นจากน้ำดื่มนกชื่นใจ หนึ่งสองสาม Book and บิน ส่วนเนี่ยนกเอ็กซ์ตร้าโหลดกระเป๋าฟรี สิบห้า กิโล ที่นั่งกว้างสบาย และนี่ นกแม็กซ์โหลดกระเป๋าฟรี สิบห้า กิโล อร่อยหลากหลายกับนกชวนชิม และยังจองบริการเสริมอื่น ๆ ได้อีกเพียบ ทั้งนกคา นกเฟอร์รี่ หรือที่พักกับนก Holidays ทุกการเดินทางของทุกคนจะง่ายขึ้น แค่คลิกหนึ่งสองสาม Book and บินเอนกออมดอกค่ะเอ้ยนกแอร์ .com
การเดินทางพร้อมเด็ก ผู้โดยสารอายุ สอง ปี แต่ไม่เกิน สิบสอง ปี ต้องจองที่นั่งพร้อมผู้ใหญ่เท่านั้น ผู้โดยสารตั้งแต่ สิบสอง ปี แต่ไม่ถึง สิบหก ปี ทำการจองที่นั่งได้ตามปกติ การเดินทางพร้อมเด็กทารก ผู้ใหญ่เดินทางพร้อมเด็กทารกตั้งแต่อายุ สิบสี่ วัน แต่ไม่ถึง สอง ปี มีค่าธรรมเนียม ห้าร้อย บาทต่อเที่ยวบิน การจัดการรายได้ของสายการบิน การเพิ่มรายได้ ปรับเปลี่ยนราคาบัตรโดยสารให้สอดคล้องกับกลไกตลาด เพิ่มช่องทางจำหน่าย รวมถึงเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ จัดโปรโมชั่นการส่งเสริมการขายและนำเสนองานแบบใหม่ๆ การลดรายจ่าย ปรับโครงสร้างองค์กรให้มีขนาดเหมาะสมกับสถานการณ์ของบริษัท บริหารต้นทุนค่าเช่าเครื่องบิน วางแผนการซ่อมบำรุงอากาศยานระยะยาว ช่องทางจัดจำหน่าย ระบบจำหน่ายแบบขายตรง ติดต่อผ่านโทรศัพท์หมายเลข หนึ่งสามหนึ่งแปด จากประเทศไทย หกหกสอง สี่สามเก้า สามสามสี่ สำหรับโทรศัพท์ต่างประเทศ ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ติดต่อกับแผนกโดยสาร จุดจำหน่ายตั๋วที่สนามบินและสถานที่ต่างๆ จองที่นั่งผ่านเคาน์เตอร์ขาย ชำระด้วยบัตรเครดิตและเงินสดเท่านั้น ระบบจำหน่ายแบบผ่านตัวแทน ตัวแทนท่องเที่ยวที่ได้รับอนุญาตจากนกแอร์สามารถจองตั๋วเครื่องบินของนกแอร์ให้กับลูกค้าได้ โดยลูกค้าสามารถเลือกตั๋วที่เหมาะสมกับแผนการเดินทางและราคา ระบบจองตั๋วออนไลน์ของตัวแทนก็สามารถขายตั๋วเครื่องบินของนกแอร์ได้เช่นกัน บิลบอร์ดของสายการบินนกแอร์มักจะปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นและมองเห็นได้ง่าย เช่น บริเวณสี่แยกสำคัญ ใกล้สนามบิน หรือตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เป็นเครื่องมือทางการตลาดที่สำคัญสำหรับสายการบินนกแอร์ ช่วยสร้างการรับรู้ ส่งเสริมภาพลักษณ์ และกระตุ้นการจองตั๋วเครื่องบิน ที่เว็บไซต์ของนกแอร์สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเที่ยวบิน โปรโมชั่น หรือบริการอื่นๆของสายการบิน อีกทั้งนกแอร์มีแอปพลิเคชันบนมือถือ ทำให้สามารถจองตั๋วเครื่องบิน เช็คอิน หรือจัดการ booking ได้ง่ายยิ่งขึ้น เซลล์โปรโมชั่น การลดราคาบัตรโดยสาร เช่น โปรโมชั่นพิเศษเมื่อจองบัตรโดยสารผ่าน call center รับส่วนลดบัตรโดยสารสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ การแลกคะแนนสะสมผ่านบัตรเครดิต เช่น สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกบัตรเครดิต เค ที ซี แลกคะแนนรับโค้ดส่วนลดสูงสุด ห้าร้อย บาท แลกคะแนนรับเครดิตเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประชาสัมพันธ์และโฆษณาของสายการบินนกแอร์ เป็นการสร้างการรับรู้และส่งเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์ เช่น นกเลือกได้ เป็นแคมเปญที่สื่อถึงความสะดวกสบายในการเดินทางกับนกแอร์ และสามารถเลือกบริการที่ตรงความต้องการของแต่ละบุคคลได้ กิจกรรมเพื่อสังคมโครงการนก Gift Life จำหน่ายของที่ระลึกเพื่อสมทบทุนเข้ามูลนิธิเด็กโรคหัวใจ Personal Selling เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่สายการบินนกแอร์จะนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าแต่ละราย Direct Marketing เป็นกลยุทธ์ที่สายการบินนกแอร์ใช้เพื่อสื่อสารข้อมูลและโปรโมชั่นต่างๆไปยังกลุ่มเป้าหมายโดยตรง เพื่อกระตุ้นการตัดสินใจซื้อและเพิ่มยอดขาย
วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศการรับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินนกแอร์กันค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกค่ะที่สายการบินนกแอร์ของเราเปิดรับสมัครสจ๊วตค่ะ ผ่านการตรวจเอกสารแล้วค่ะ ถัดไปก็จะเป็นห้อง grooming room นะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงและเช็คผิวพรรณภายนอกค่ะ ถัดไปก็จะเป็นห้องที่เรา interview กับคณะกรรมการนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนเลยค่ะว่าคณะกรรมการของเรามีประสบการณ์ในด้านการบินไม่ต่ำกว่า สิบ ปีทั้งนั้นเลยค่ะ ในห้องนี้ค่ะคณะกรรมการของเราก็จะเช็คบุคลิกภาพ
สวัสดิการและแรงงานสัมพันธ์ สวัสดิการพนักงานการพัฒนาบุคลากร
ไหวพริบในการตอบคำถามและทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะ
มีการฝึกอบรมพนักงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมความซื่อสัตย์และจรรยาบรรณในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการด้านการเดินทาง ด้านคุณภาพชีวิต อื่น ๆ สิทธิพิเศษ ด้านแรงงานสัมพันธ์ และด้านความปลอดภัย
เส้นทางสู่การเป็นแอร์สาว เป็นอีก part หนึ่งในการ train ที่ได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง มีอะไรกันบ้างเรามาดูกัน การแฟมเครื่องก็คือการไปดูอุปกรณ์ต่างๆ และวิธีการใช้งานการ operation คนที่เข้าไปทำงานในส่วนงานนี้ต้องใส่เสื้อเรืองแสงแบบนี้ ทีมกรุ๊ปหนึ่งของเราคือเฮฮากันมากทาดาก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับเครื่องบินของสายการบินนกแอร์ เครื่องนี้จะเป็น type Boeing ตอนเราขึ้นไปถึงตื่นเต้นมาก ในการมาครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่ผู้โดยสารแล้ว พี่ instructor ก็สอนเราให้เห็นถึงอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้จะเป็นทางออก emergency ทางปีกเครื่องบินนะคะ น้องมีความเด้งออกแบบน่ากลัว ก็มาฝึกกันต่อการเปิดปิดประตูเครื่อง เราคิดว่าการเปิดประตูง่ายกว่าการปิดประตู แกดูรูปในการปิดประตูฉันขาฉันลอยเลย นี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ต้องเรียนรู้และทำความเคยชินเป็นอย่างมาก ต่อมาสิ่งที่รอคอย บทเป็นกัปตันแล้วหนึ่ง อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้ไว้เผื่อมีเหตุการณ์ decompression เราจะได้ช่วยกัปตันได้
นโยบายการจ้างงาน การจ่ายค่าชดเชยในกรณีที่เลิกจ้างพนักงาน การต่อต้านการทุจริต เพื่อให้มั่นใจว่าดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างโปร่งใสและถูกต้องตามกฎหมาย การกำกับดูแลกิจการ เพื่อให้การปฏิบัติงานมีคุณภาพและเป็นไปตามมาตรฐาน หลักสูตรและโครงการพัฒนาบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรวิศวกร หลักสูตรสำหรับนักบิน และหลักสูตรสำหรับพนักงานบริการ
ลักษณะทางกายภาพ ภายนอก อากาศยานตกแต่งภายนอกตัวเครื่องบินโดยสาร ให้มีลวดลายสีสันสดใส และเป็นเอกลักษณ์ของนกแอร์ พื้นที่ให้บริการภาคพื้น เคาน์เตอร์เช็คอิน ที่ตกแต่งด้วยสีเหลืองม่วง เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ภายในอากาศยาน ที่นั่งโดยสารที่ออกแบบมาให้สะดวกสบาย พร้อมพื้นที่วางขาที่เพียงพอ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก เช่น โต๊ะพับ ไฟอ่านหนังสือส่วนตัว ช่องเก็บของบนที่นั่ง บริการ ไวไฟ บนเครื่องบิน ขึ้นอยู่กับเส้นทางและเครื่องบินที่ให้บริการ ลักษณะทางกายภาพอื่น ๆ เช่น เครื่องแบบพนักงาน เครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ได้แก่ กัปตัน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน และพนักงานต้อนรับภาคพื้นดิน ด้วยสีสันสดใสอันเป็นสีประจำองค์กร เอกสารและบัตรโดยสาร ตั๋วเครื่องบินอิเล็กทรอนิกส์ที่มีโลโก้ของนกแอร์ ผลิตภัณฑ์บนเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม และของที่ระลึกที่ขายให้บริการบนเที่ยวบิน อัตลักษณ์ของนกแอร์ ลวดลายเครื่องบิน ลวดลายนกที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้สีสันสดใสและดีไซน์ที่เป็นมิตรทำให้จดจำได้ง่าย การนำเสนอวัฒนธรรมไทยผ่านอาหาร เมนูอาหารไทยในเลาจน์ของนกแอร์และบนเครื่องบิน นกแอร์สามารถนำเสนอเมนูที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็น อาหารอีสาน อาหารเหนือ อาหารใต้ และยังมีขนมไทยอื่น ๆ อีกมากมาย ห้องรับรองนกแอร์ ภายในเลาจน์ที่นั่งกว้างขวาง หลายโซน นั่งสบาย ตกแต่งด้วยสีเหลืองสไตล์นกแอร์ ตัดด้วยเฟอร์นิเจอร์สีเทาเพิ่มความลักชัวรี่ การไหว้ เป็นการบริการที่สะท้อนวัฒนธรรมไทย
คณะผู้บริหารและสายการบินนกแอร์จะทุ่มเทอย่างสุดกำลังในการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสายการบินนกแอร์ให้เติบโตอย่างยั่งยืนและยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งภายใต้การกำกับดูแลกิจการที่ดีในฐานะสายการบินของคนไทยที่นำความภาคภูมิใจมาสู่คนไทยทุกคน